นอนน่ารัก
ใช่เหรอเหมือนนกพิราบเลย เดี๋ยว
Rolling Pony
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมใหม่นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับการวาดรูปทายคำนะฮะโอเคฮะตอนนี้ผู้เล่น6/10 คน มีพี่ตูเตอร์ มีน้องโบ มีโดมี่ มีแคทตี้ มีแจ็คสึมีเอ็กซีนะฮะ
เคยเล่นพรายกระซิบใช่ปะว่าคนแรกพิมพ์อะไรแล้วก็คนสุดท้ายก็ให้เป็นคนตอบอย่างเงี้ยเราก็ต้อง create ประโยคขึ้นมาอันนึงอะสมมติว่าแบบหมากำลังกินพิซซ่าอยู่ในหลุมอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนพิมพ์กดตกลงข้อความของเราจะไปอยู่ที่คนอื่น คนอื่นก็ต้องวาดรูปแล้วข้อความของคนอื่นก็จะมาอยู่ที่เราก็หลักๆก็คือมีวาดรูปกับทายคำ
โอเคเริ่มเลย เขียนคำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยคนะฮะ เอาว่ะ อันนี้ไม่ง่ายไม่ง่าย
ใครโทรมาวะ
รับด้วยค่ะ
อะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ย ใครชอบดูการ์ตูนวะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยว
โอ้ย
ทุกคนลองดูนะ คำที่เราขึ้นข้างบนกับที่เราวาดนะครับ โชว์ skill ที่ครูศิลปะเห็นแล้วยังต้องร้องไห้
กูร้องไห้หนักแน่
ใครดูก็รู้ว่ามันคือเขาคือใคร เออโคตรเหมือน
ต้องไปเจอคำนี้ตั้งแต่แรกเลย
โอเค
ไม่กดขึ้นแล้วมันไม่ มันต้องรอด้วย
อ้าวชิบหาย
ตอนนี้ถึงตาของคุณ
โอ้ยอ่ะอันนี้รู้เลยว่าใคร
เฮ้ย อะไรจะเป็นชื่อคน
ไม่เสร็จเลยอ่ะ
เออมันมีเวลามีเวลา เดี๋ยวนะแล้วไอ้เครือนี่มันเป็นคำที่วาดมาจริงเหรอ จะโดนเพื่อนด่าไหมเนี่ย อ๋อรู้แล้วว่าคำนี้ใครน่าจะเป็นคนเขียน น่าจะเป็นโดมแน่นอน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยเวลาหมดแล้ว คือใครเห็นรูปพี่รู้สึกว่าโฮ้ยอัจฉริยะแน่นอน
ๆโอ้โห
ขนาดนั้นเลย
อัจฉริยะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ผมยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยอ่ะ
อันนี้มันคือ
เป็นแบบ
เดี๋ยวผมโอเคเหมือนกัน
โอเค โหวัดไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยใครวะเนี่ย ใครมันพิมพ์ใบ้มาแบบนี้วะเนี่ย ให้ตายเถอะ
โอ้ยกูใช้เมาส์ไม่ถนัดเลยวะ
แกจริงๆ โอ๊ยฉันจะเป็นลม
คนต้องดูออกแน่นอนว่านี่คือรูปกำลังทำอะไรอยู่ อ่ะ ไป เออ มา
อ่านแล้ว
ช้างตายทั้งตัวเอ้ยแต่วันนี้ไม่เห็นได้เลยทำไมไม่ได้คำนี้
ไม่ได้อันเนี้ย
X4 แม่งเจ๋งวะ
เอ้ยเหมือน
X4 เจ๋ง
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ได้คำนี้ อะไรวะเนี่ย กับแบนจ้ากับประดิษฐ์
พี่แคท
เดี๋ยวทำไมมัน
เป็นจังสัตว์
อันนี้เหมือนกำลัง planking มากกว่า
ไม่เป็น
เล่นกับปลาในห้องน้ำโอเคอะ
เอาได้
เล่นอะไรวะ
ไม่หรอ
กุ๊กตกปลาแซลมอนไปทำซูชิ อ๋อ โอเค
อ๋อเป็น process
มันตกปลาไปทำซาซิมิ อันนี้คำนี้พี่ได้ เออไงล่ะ
ไหนปลา
นี่ไงซาซิมิสีส้มๆไง อ่ะโดมี่ค็อกเทลแก้วนี้สวยนะ
อันนี้พิมพ์ไม่ทันกำลังคิดอยู่ว่า
อะไรเนี่ยน้ำ เอ้ย
โอ๊ย
อ๋อ
หยดน้ำตากำลังร่วง
ไปหยดน้ำตายังไงวะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหเอ็กซีบ้านคือว่ะ
เมียวชิงเหมือนกัน
เอ้ย
เอ้ยนั่นล่ะ
เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยของพี่แคทน่าจะได้อยู่นะ
ได้
เอ
เอ้ยโหได้ว่ะ เออ
เอ้ยได้ว่ะ
เอ้ยเฮ้ยใกล้เคียงสุดแล้ว
บอกเลย
โอ้โคตรได้
นี่หลังคาหรือภูเขา
<laughs>
เออ
เออมา นี่ โอ้ยแคตตี้วาดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่แคทสวยอ่ะ
อะไรวะ
ดู เป็นน้องคนหนึ่งที่ชอบล้อกัน
นี่ขนาดไม่ได้เล่นก็ยังโดนนะ
ผีแพ็กแมน
ไม่รู้มัน
ตายเถอะ เนี่ยคำนี้พี่ได้แค่นั้นเลย เออเนี่ยพี่โดนคนแรกเลย นี่ดู
วะ
เออยังไงล่ะ
สวยสวย
ดีนะไม่เจอคำนี้
เอ้ยเต๋อรู้
เฮ้ยพี่เต๋อรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่อิจิโกะเหรอ อยากจกเฉย ไปปล้นเฉย อะไรวะเนี่ย
ดึงไส้กางเกง
โอเค จบแล้ว โอ้โห
ไม่ได้อ่ะเสื่อมเสียชื่อเสียงเขามากเลยอ่ะ
โอเคลองไปเล่นเดี๋ยว
ไป
โอเค
โอเค อ่ะทุกคนคิดประโยคขึ้นมา
อัน
เขียนใส่เลย
ประโยค
เริ่มเรื่องราว
คนอาจจะงงว่ามันมีประโยคมาให้อยู่แล้ว คือลบออกได้นะ อันประโยคมามันไกด์ให้เราเฉยๆว่าแบบต้องเป็นประโยคแนวไหนอะไรเงี้ย
โอเคกดไปแล้ว
ถ้าได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังก็คือเวลากำลังนับถอยหลังให้รีบพิมพ์
เออ มา อันนี้น่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นได้เลย
อันนี้จะเป็นเฟกก็คือห้ามพูดนะ
คำ
แบบให้ดูให้อ่านแล้วก็เริ่มวาดเลย
โอ้ยอยาก copy paste จังเลย
ห้ามเขียนคำแต่จะเขียนแบบเป็นแบบพวกคำที่เป็นแบบแสดงอารมณ์ก็ได้แบบอ้าอีอู้อะไรเงี้ย
ทุกคนรู้แน่นอน
มันแยก layer ได้ไหมเนี่ย
แยก layer เลยเหรอโดมดู ทำ Photoshop อยู่เหรอโดม
มันมีพื้นหลังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนาฬิกาดังแล้วนะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้ยกดไม่ทัน
โอ้
อะไรวะเนี่ย
มานี้เออ นี่แหละโคตรใช่ เอาเรื่องกดเสร็จสิ้นนี่หว่าก็ว่าอ่ะมา อะไรวะเนี่ย อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ใครจะวาดเป็นวะเนี่ย
Google ได้ไหมวาดยังไง
โอ้ยตายเหอะมันไม่มีพื้นที่ให้วาดตัวนี้เลย เออ
ต้องแบบจะได้รูปฮาๆด้วย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย พี่โดมได้ของหนูแน่เลยอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
มันมาได้ไงวะเนี่ย อย่างนี้ไป โอ้โหโคตรใช่อ่ะ เออเหมือน เออไปเสร็จสิ้นไป
อ๋อยังว่าไม่เสร็จ
อุ้ย
ได้
อันนี้มันเป็น
ครูสอนศิลปะกำลังร้องไห้
เออได้แล้ว เย้ทุกคนจบเกมแล้วมาดูกันนะครับว่าเฉลยเป็นยังไงพี่ตูเต๋อคนแรกนะครับภาพที่พี่ตูเต๋อเลือกคือ
จิงโจ้
ตัวสีตะกแตนอันนี้กูเพิ่งวาดล่าสุดเลยอะดิ
อะไร
ใช่เหรอเหมือนนกพิราบเลย สปาย อันนี้พี่ได้ โอ้ยน่ารักเสือยืนเป็นเสือเฉยน้ำนุ่ม โอ้แมวมีพลังว่ะ แมวขึ้นไปยืนข้างบน เด็กดอยกำลังดูหนัง เออเด็กดอยเออได้อยู่ คนกินหน้าทีวีมีไฟเฮ้ยรอบนี้พี่ได้ ทีวีที่ห้อง เออ
มีตะเกียบด้วย
ดูช่องสามคือดูช่องสามด้วย เออโอ้โห
สวย
โอ้ได้ว่ะ
ได้เรื่อง ทีวีสีช่องสาม ใช่เหรอไปใกล้เคียงกับภาพแรกเลยประมาณแบบไว้อารมณ์ดี เออได้ ประมาณร้องเพลง
วันเกยตื้นแน่นอน
โอ้โห คนละเรื่องเลย
ได้แล้ว มีมือมาด้วย
ฉลามคำบัตรแล้วนะ
แมวว่า
ฉลามต่อยมวย
อะไรอยู่เนี่ย
สบาย
ไปแล้วก็
ไม่ไหววะ
โอ้ย
เพนกวินเฉยไปได้ภาพพี่ไม่ผ่าน ลูกหมูสามตัวกำลังหิวอันนี้พี่ได้ เย้จอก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 
อันนี้
ผ่านไปก๊อกล็อกล็อก
มั่นใจว่ามีหมู
จอจาน
อ๋อ
ลูกหมูสามตัว เหลือเอ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
อันนี้ก็เคียงกัน
น่ารัก
คง keyword อยู่นะ
เหลือกำลังหิวอ่ะ
กำลังหิวหายไปตั้งแต่จอกๆแล้ว
เกลียด
จอกจอกหายไปลืมจอกจอก
อะไรคือแทนอ่ะ
คาเฟ่ จบอยู่ที่ไหนรู้ไหม
มันจะมาจากเพลงมาจากเพลงมาจากเพลง ยอนอนอเฉย
ยอนาเนาะ
โอ้ย
น่ากลัวมาก
นะครับ ตั้งใจเรียนเฉย
แม่งเอ้ย
เด็กผู้หญิงอ่าน
อ่านหอนี่คืออะไรวะอ่านหอเนี่ย
อ่านหอ
น่ารัก
สื่อ
อลิสใส่ถุงมือ คือไม่ใกล้เคียงจากต้นฉบับอะ
ใส่ถุงมือ
น้องนอนไม่หลับ
น้องนอนไม่
เออนี่ค่ะได้ได้ได้
เออ
นอนน่ารัก
วันแรกสะดุ้งตื่น
โอ้ยแม่ง
อย่างฮา
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ my god
โอ้ย
มันจับมือเจ็บ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ขำไม่ไหว
เตียงแดอะไรคือเตียงแดอะเตียงเกาหลีเหรอ
ตั้ง
หมดเวลาก่อน
แมวบินไปแล้ว เอาไว้ภาพนี้พี่ได้
อะไรก็ไม่รู้
นางฟ้าแมว
ปวดกรามมาแล้ว
โอ้ตายเหอะ
ว่าแหละ
ลบ ลบเก่งมาก
แมวขึ้นสวรรค์เฉย นี่แมวตายมากกว่า
แมวตกวัน
อันนี้น่ากลัว
สรุป
น้องนอนไม่หลับอีก
น้อง
เดี๋ยว
ชอบอันเนี้ย
แรก
ไม่หลับสักที
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
โอ้ย
เอออันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
น่ารัก
ก็รู้เลย
เนี่ย
เอ้ยอันนี้น่าจะถูกหมดอะเพราะว่าพี่ได้สุดท้าย
อ่า พี่เต๋อต้องวาดว่าและรูปนี้เป็นของพี่เต๋อแน่นอน
ใช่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  not for me ที่พี่เต๋อชอบตุ๊กตา
Not Bowie เออ โอ้โหพี่อันนี้ถูกว่ะ
เออมาแบบเป็น pattern เดียวกัน
เอ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ดีว่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะอัลบั้มของนุ่มละ
เดี๋ยวแม่งเอ้ย
ของกินหมา
ปากกินหมา
เอ๊ะนอนน่ารัก
ฉลามอ่ะ
มาเฉย
ฉลามเอาหมาได้ไงวะ
พี่นุ่มคิดได้ยังไงอ่ะผมถามพี่นุ่มพี่นุ่มคิดได้ยังไงวะ
แม่งเอ้ย
มาเอาประวันในอะไรวะ
ใน ในเลย
ไม่ทำได้ภาพของพี่แก๊ปเหรอเนี่ย
โอ้ยสวยสวย มาเอาประวัน
หมาป่าวะ
ทำไมมันสับกันวะเนี่ย
ป่าวานโคตรน่ารักเลย
มากำลังเอา
หนักสัส
โอ้ย
โอ้ยปวดกรามจริง
โอ้ยตลกอ่ะ
โอ้ย
ปวดท้อง
ท้องแข็งไปหมดแล้ว